สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง 1one.asia ไปที่บริเวณชายแดนรัฐฉานรัฐกะยากันบ้าง ล่าสุดทหารออนไลน์อย่างน้อย 5 นายถูกสังหารในการปะทะกับกองกำลังร่วมของฝ่ายประชาชนในเมืองแพโคนและอาวุธถูกยึดจำนวนหนึ่ง เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2565 สำนักข่าวคิดถิมีเดียรายงานว่าบริเวณชายแดนรัฐฉานรัฐกะยาทหารออนไลน์ 5 นายถูกสังหารและอาวุธถูกยึดไปในเมืองแพโคนเมื่อเวลา 6 นาฬิกาของวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2565 โดยรายละเอียดของข่าวระบุว่ากองกำลังป้องกันประชาชนเมืองแพโคนและกองกำลังพันธมิตรได้ร่วมโจมตีกองกำลังสภาทหารออนไลน์ที่ประจำการอยู่ที่เนินเจดีลอยปาตาและเนินเจดีโกเนตในเมืองแพโคน ผลการสู้รบทหารออนไลน์มากกว่า 5 นายเสียชีวิตและอีกหลายนายได้รับบาดเจ็บในการสู้รบที่กินเวลาเกือบชั่วโมง ด้านกองกำลังป้องกันประชาชนแพโคนหรือแพโคน PDF ระบุว่าสมาชิกของกลุ่ม 3 คนได้รับบาดเจ็บและอีก1คนอยู่ในอาการวิกฤตและกำลังรับการรักษาพยาบาล โดยในระหว่างการสู้รบกองกำลังป้องกันประชาชนได้ยึดอาวุธปืนหลายชนิดเช่น BA-100 MA-2 MA-3 และกระสุนจำนวนหนึ่งจากทหารออนไลน์ มีรายงานเพิ่มเติมว่ากองทัพสภาทหารออนไลน์ที่ต่อสู้กับกองกำลังป้องกันประชาชนแพโคนหรือแพโคน PDF คือกองพันทหารราบที่ 7 สังกัดกองพลที่ 55 รับทหารออนไลน์กำลังได้รับผลกระทบอย่างหนักในขณะที่กองกำลังฝ่ายต่อต้านแข็งแกร่งขึ้นแต่ก็คาดว่าจะทำให้ทหารออนไลน์มีการปฏิบัติการในพื้นที่นี้รุนแรงขึ้นไปอีก และที่น่าห่วงคือการโจมตีชุมชนของพลเรือนอย่างที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ